กฐินเป็นสังฆกรรมที่พระสงฆ์ทั้งหลายเมื่อได้รับถวายผ้าจากญาติโยมเป็นสังฆทานมาแล้ว ก็มาถวายเป็นกองกลางถวายคณะสงฆ์ คัดเลือกผู้สมควรรับผ้ากฐินอีกครั้งหนึ่ง ที่สำคัญจะต้องเข้าหลักเกณฑ์ว่า พระต้องจำพรรษารวมกันห้ารูปขึ้นไปในอารามหนึ่งๆ ตลอดพรรษา มีความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน และจะต้องปฏิบัติหลังออกพรรษาภายใน 1 เดือนเท่านั้น ญาติโยมหรือบุคคลที่ชาญฉลาด เข้าใจวัตถุประสงค์จะใช้โอกาสนี้ สร้างบุญด้วยการปวารณาเจ้าอาวาสก่อนว่า จะเป็นประธานกฐิน เช่นที่ธุดงคสถานปราจีนบุรี คณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโย ได้มาปวารณาเป็นเจ้าภาพไว้ตั้งแต่เข้าพรรษาใหม่ๆ จึงกลายเป็นประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ที่ปรารถนาบุญกุศล จะถวายผ้าไตรจีวรในเทศกาลเปลี่ยนผ้าจีวรของพระสงฆ์ และถวายเป็นสังฆทาน ให้พระสงฆ์ท่านได้ถวายเป็นสังฆทานอีกคำรบหนึ่ง นับเป็นการทำบุญต่อบุญ พระสงฆ์ที่ได้รับผ้ากฐิน และพระสงฆ์ที่ร่วมอนุโมทนา ก็ได้อานิสงส์พิเศษ เพื่อความสะดวกในการเผยแผ่พระศาสนา จาริกไปในที่ต่างๆ ตามพระวินัย เป็นสามัคคีธรรมแก่สงฆ์ ส่งเสริมความพร้อมเพรียงในหมู่คณะ ผู้ให้ก็พึงได้รับอานิสงส์บุญมากมายหลายประการ มีบุญถวายจีวรเป็นต้น